รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
So, just kill. Let's relax the peace. Peace. Attack. Everybody love the fish time.
เอสพลานาด ซีนีเพล็กซ์ งามวงศ์วาน แคราย ที่สุดแห่งโลกอลังการบันเทิง
Hey yo! Remix!
สวัสดีครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ เจอเช้าๆครับ แน่นอนกับรายการของผมครับ Major Gold Pass นะฮะขุมทรัพย์คนรักหนังนั่นเอง วันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนังเต้น สาม มิติเรื่องแรกของโลกด้วย Street Dance ทรี ดี นั่นเองนะครับ ใครที่อยากจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีๆ ต้องติดตามดูกันให้ดีนะครับ ว่าพี่เชาจะถามคำถามว่าอะไรนั่นเองนะฮะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับอตอนนี้ผมมีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาให้ชมกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงของเบื้องหลังเบื้องลึกนะครับ ไปดูครับ
Ladies and gentlemen, are you ready for Street Dance Finals?
โอ้โห เห็นพี่เชาแม่เต้นเอ็กมาแบบเต้นไซส์แบบเมื่อกี้สักครู่นี้หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่า เฮ้ย มันทะลุออกมาจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าไม่เชื่อ เป็นไงเชื่อยัง มองตา เอาละครับคุณผู้ชมครับ มาถึงคำถามประจำวันนี้กันบ้างดีกว่าครับ Street Dance ทรี ดี นะครับเขาไปเปิดนะฮะทำการฉายนะฮะรอบถมฤกษ์นะครับ มีอยู่ประเทศหนึ่งครับเขาสร้างรายได้เป็นอันดับที่หนึ่งเลย ผมอยากจะทราบว่าประเทศอะไรที่ภาพยนตร์เรื่อง Street Dance ทรี ดี ได้อันดับที่หนึ่งนะครับเอาละครับสำหรับคุณผู้ชมที่ทราบคำตอบแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามของเราได้เลยนะครับ มาที่เบอร์ สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง นั่นเองนะครับ สิบ ข้อความแรกที่ตอบถูกนะครับ เราจะมีบัตรชมภาพยนตร์จากเครือเมเจอร์ให้ สิบ รางวัล รางวัลละ สิบ ที่นั่งนั่นเองนะครับ โอ้โห เยอะแยะขนาดนี้เนี่ยรีบส่งมากันเยอะๆเลยแล้วกันนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวไปเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาฟังคำตอบกันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยใครตอบถูกกันบ้างนะครับว่า ภาพยนตร์เรื่อง Street Dance ทรี ดี เนี่ยเขาสร้างรายได้อันดับหนึ่งที่ประเทศอะไรช่วงหน้ารู้เรื่องครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาเฉลยคำตอบกันแล้วนะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้นั่นเองนะครับถามพี่เชาถามว่านะครับภาพยนตร์เรื่อง Street Dance ทรี ดี นะฮะสร้างรายได้อันดับหนึ่งที่ประเทศอะไรน่าเสียดายจริงๆหลายคนตอบไปที่ประเทศนามิเบียยังไม่ได้ไปฉายเลยนะครับรวมถึงที่อุรุกวัยด้วยแล้วก็เยรูซาเล็มก็ยังไม่ได้ไปจริงๆนะครับและ คำตอบนะฮะเฉลยกันเลยดีกว่ารายได้อันดับหนึ่งนะครับที่ประเทศทำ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  เอ็กชั่นเอ็กชั่น อังกฤษถูกต้องครับที่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับสามารถสร้างรายได้เป็นอันดับหนึ่งนะฮะในภาพยนตร์เรื่อง Street Dance ทรี ดี นะครับใครที่ตอบถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะส่วนใครที่ตอบผิดไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้พี่เชาก็จะมีคำถามเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมกันเหมือนเดิมนะครับ
Too far, or I can bring you in so you're up with the stars, but still down to earth with our love. We're on Mars. I can give you the chance to be what they can't. Hold you closer and won't let go. I need to know how you feel too. So hold me closer and don't let go. I'm falling, so please just don't let go. Hold me closer, just hold me closer. Yeah, yeah.
วันนี้นะฮะเรียกได้ว่าก่อนจะไปก็ต้องขอขอบคุณด้วยเสื้อผ้าหล่อๆจาก ซี พี เอส ขอบคุณแชปมากๆเลยนะครับเอาล่ะพรุ่งนี้พี่เชาจะมีคำถามอะไรมาฝากกันนะฮะต้องติดตามให้ดีส่วนใครที่อยากจะเช็ครายละเอียดหรือว่าเช็คว่าตอบถูกหรือเปล่าเข้าไปได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ดอท คอม นั่นเองนะครับแม่ตอนนี้ดูนาฬิกาแล้วได้เวลาโปรดเตรียมเทียบเวลาเตรียมตัวเคารพธงชาติ ส่วนผมวันนี้ไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมนะครับก่อนเคารพธงชาติสวัสดีครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
Just kill. Let's.